ตอนนี้นะคะอยู่กับมุกวันละนิดนะคะจำท่าได้อยู่ไหมเนี่ย
มุกวันละนิด เออ อร่อย
อร่อยมากเลยอะรสชาติแบบกลมกล่อมมาก
ใช่
มันไม่ใช่แค่หน้าตาดี
กลมๆกลมๆเลย
หมายถึงว่ารสชาติ
รสชาติกลมๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แก้มุกนะ
แต่เมื่อกี้มองอยู่พักนึงนะว่าเอ๊ะ <laughs> ไม่ได้
หลอกด่าฉันดีกว่า
อ่ะมุกกินแบบนี้กันมุกกินแบบนางเอกนางเอกกิน
โค้ชของร้านนี้
เอ๊ะ
เอ้ย
มันจะอ้ายอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
น่ารักจังเลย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 เดี๋ยวแม่ฉันทำน่ารักมาก
เปี๊ยะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญที่หน้าใหม่
หน้าใหม่
มากๆไม่เคยเจอเลยในช่องนี้จริงนะ
เราไม่เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าไม่เจอ
แต่ว่าเอาจริงพี่กายถือว่าเป็นหน้าแบบเป็นหน้าเดิมๆมากของช่องแต่ว่าทุกคนก็ยังชอบ
หน้าเดิมๆคนเดิมๆตลกเหรอ
อยู่ด้วยกันแล้วตลก แต่ว่าเราขายหล่อไปขายสวย
เรา ใช่เราหลอกใครหลอกใครสวยนี่เมื่อกี้พี่ดากองบอกว่าห้ามออกด้านข้างนะเราต้องอยู่ตรงกลางนะเราต้องหน้ากันอย่างเงี้ย
เพราะว่าเลนไป ตอนนี้นะคะอยู่กับมุกวันละนิดนะคะจำท่าได้อยู่ไหมเนี่ย
มุกวันละนิด เออ แล้ววันนี้ยังไงซิพาพี่มาร้านไหน
มาที่พูนี่พูนี่คอฟฟี่ค่ะเพราะว่าร้านนี้นะโอ๊ยต้องเล่า
อ่า เล่ายังไงไหนเล่ามาสิ
ก็คือ อย่างนี้
ไม่ใช่
คนละเล่า
ไม่ใช่คนละอย่าง
ร้านนี้นะคะคือ
ครับ
story เขายาวนาน
ยาวนานยังไง
จะเป็น story เกี่ยวกับว่าเขากลับมาเยี่ยมญาติ
อ่า
คือพี่คนนี้นะ
ครับ
เรานินทากันใกล้ๆอย่างนี้เลย
อ่า
เขากลับมาเยี่ยมญาติใช่ไหมคะ
ถ้าพักร้อน
เอากลับมาพักร้อนแต่ว่ากลับไปไม่ได้เห็นว่าเพราะโควิด ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยป่ะคะ
อ๋อมี
<laughs> อุ้ยแต่ว่าเนี่ยดูฝีมือลาเต้อาร์ตดิ
ใช่ใช่ใช่
พี่กายเคยลองทำลาเต้อาร์ตป่ะ
ถ้าพูดถึงลาเต้อาร์ตนะบอกเลยว่า ความสามารถเป็นศูนย์อันนี้นะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า
คน
basic ของทางร้านคืออย่างนี้นะ
<laughs> basic
เออแต่ของเราเนี่ย โอ้โหรูปหัวใจยังทำยากเลยอ่ะ
น่ารักมาก อันนี้เป็นรูปกระต่ายเนาะ
อ่า
และอันนี้เป็นรูปอะไรหงส์
หง
สวยมาก
รสชาติล่ะ
ล่ะ
นะ <laughs> หิว
เรา
<laughs> เรารู้กัน
หิวมาตั้งแต่บนรถแล้วหล่อนอะ
<laughs> ของมุกเป็นอะไร
ของมุกเป็นมอคค่า
อืมเป็นไง
อร่อยมาก
ร้อนร้อน
เอ้ย
<laughs> อร่อย
อร่อยมากเลยอะรสชาติแบบกลมกล่อมมาก
ใช่
มันไม่ใช่
กลมกลมกลมๆเลย
แค่หน้าตาดีหมายถึงว่ารสชาติ
รสชาติกลมๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เมื่อกี้มองอยู่พักนึงนะว่าเอ๊ะ
ไม่ใช่แก้มุกนะ
<laughs> ไม่ได้
หลอกด่าฉันดีกว่า
อืม นี่อร่อย
เฮ้ย
นอกจากกาแฟแล้ว
แล้วกลิ่นหอมไหม
ใช่กลิ่นคือกลิ่นหอมๆแล้วก็โดยทั่วไปนะพอกินกาแฟเนี่ย
อืม
มันจะมีบางที่ขมนำหรือบางที่นมนำแล้วได้กลิ่นกาแฟมาจางๆไงแต่อันนี่คือ
อืม กลมกล่อม
กลมๆเลยใช่
ชาเย็น
ชาเย็นแล้วก็
อืม
ยากุซ่า sour อ่ะเอายากุซ่า sour ไป
อุ้ย ลองดู เธอจะว้าวมากเพราะไม่เคยกินอย่างนี้
อุ้ย
มันคือชาเขียวผสมโซดาแล้วก็ผสม
อุ้ยอร่อยจัง
เลมอน
ยู
ยูสุ
โยสุ
สุ
สีแดงคืออะไรนะ ยูกาลิ
ยูกาลิยูสุ
ยูกาลิยูสุแก้แห้งลดการเกิดมะเร็ง
อุ้ยดีมุกเนี่ยกินตอนเช้าๆอ่ะดี
อุ้ย
อร่อย อ่ะมุกกินแบบนี้ก่อนมุกกินแบบ
โทสของร้านนี้
เป็นนางเอก
นางเอกนางเอกกิน
นางเอกเหรอ
นางเอกกิน
เป็นนางเอก
อืม
เอ้ย
ต้องปากแล้ว
มันจะอ้ายอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
อ้าวเขาสวยอะ
โอเคข้าวสวย
ป้องปากอะ
อ่ะป้องปากป้องปากมันต้องปิดปาก <laughs> ไม่เห็นปากเลยนะโอเค
อุ้ยอร่อยจังเลย
อุ้ย
แล้วถ้าเกิดเป็นมุกกินแบบไม่มีกล้อง
ไม่ใช่ค่ะมุกไม่ได้กินอย่างนี้ค่ะมุกอย่างนี้
อืม
มุกต้องหยิบเลยค่ะ
ค่ะ มุกอย่างนี้ค่ะ นี่มุกอย่างนี้ค่ะ
อร่อยมาก
มุกอย่างนี้ค่ะ
เนยอร่อยมาก
นี่คือมุกนี่คือน้องสาวผมผมรู้ดี
พี่กายอ่ะจะได้รู้จักทุกคนในชีวิตมุกจริงๆนะเพราะว่า คือบางทีอ่ะเวลาที่เราแบบมีใครเข้ามาจีบอะไรเงี้ยเล่าให้พี่กายฟังหมดเลย มันจะแบบจะเล็กจะน้อยอะไรเล่าให้พี่กายฟังหมดเลยพี่
ใช่จะเล็กจะน้อยนะต้องเรียกว่าจะเล็กจะน้อยนะ
จะเล็กจะน้อยอะไรเล่าให้พี่กายก็เลยบอกว่า
<chuckles>
คนไหนวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้กันแล้วว่าพี่กายเนี่ยแทบจะเป็นพี่ชายแบบแท้ๆของมุกอีกคนนึงนอกจากพี่เมฆ
ใช่ รู้กันแล้วรู้กันแล้ว ใช่ใช่ ใช่ก็
คือพี่เมฆเนี่ยเป็นคนที่จะชิลมากๆ เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะมุกก็ปรึกษาพี่เมฆได้บางเรื่องบางเรื่องอ่ะก็ต้องปรึกษาพี่กายเพราะพี่กายเขาจะใส่ใจมุกพี่กายเขาจะใส่ใจมุกมากกว่าพี่เมฆเอาฟังแล้วแปลก
อืม อ้าว
ฟังแล้วดูแปลกๆนะเมฆ
เมฆอะคือพี่น้องพ่อแม่เดียวกันส่วนพี่เป็นพี่น้องต่างแม่ต่างพ่อแต่ถูกรักมากกว่า
ๆเออ
นึกออกไหม
<laughs> คือพ่อแม่เขาเนี่ยรักมุกมากกว่า
เออ ใช่
มุกก็งงมากเหมือนกันอันเนี้ย
กลับบ้านไปปุ๊บงงเลยมุกไม่มาด้วยเหรอเฮ้ยนี่ไง กายไง
กายคือลูกไง
กายไงนี่กายเอง
แต่ว่าโทรหามุกคุณพ่อเขาเนี่ย
ยังโทรหาไม่นี่ไม่โทรหาไม่น่าช่วงนี้ไม่โทรหาพี่เลยโทรหามุกอยู่ใช่ไหม
ยังพิมพ์หา โทรหาอยู่
เยี่ยมจริง
ก็พ่อฉันอะ
อ๋อโอเคพ่อเธอพ่อ
The Hulk The Hulk ทำไมมันถึงเป็น The Hulk คะ
เพราะว่าคาเฟอีนจากชาเขียวแล้วก็คาเฟอีนจากกาแฟ
อ่าไอ้ที่น้ำตาลน้ำตาลนี่คือกาแฟ
อ๋อ
ใช่ครับ
คาเฟอีนจากกาแฟแล้วก็ชาเขียว
อ่า เพราะฮักมันตัวสีเขียวไงส่วนน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันเหยียบดินมาตลอดทางเลย
ใช่ หรือว่ามันทำให้เรามีแรงเยอะเพราะว่าแบบคาเฟว่าแบบ
ไอ้เมื่อกี้มือพี่เลอะที่มือพี่เลอะเฉย
เฮ้ยสลับกันก่อนสลับกันลองกันดิ
คนก่อนอุ๊ยอร่อยว่ะ
จะเอาละ
คนด้วย
เนี่ยคนเรามันชอบเอาทั้งสองแก้วอย่างเงี้ยจับแก้วนึงแล้วมาดูอีกแก้วดูดิ
จะ
ใจร้ายจังอะ
มุมมา
<chuckles>
นี่ล่าสุดเขาเล่นเป็นบทร้ายนะมีคนเกลียดนะเรื่องอะไรนะล่าสุดที่คุณเล่นน่ะ
นางฟ้าคาบาเร่
นางฟ้าเขาเล่นร้ายมาก
ผมไม่ขอพูดอะไรตอนนี้นะครับ
แต่จริงๆก็ร้ายมาตั้งแต่คิด The Series ก็แอบร้ายๆนิดหน่อย
มา คิด The Series Slam Dance นี่ก็เหมือนจะร้ายแต่สุดท้ายก็เป็นคนดีแล้วหลังจากนั้นก็เป็นพวกแบบรับเชิญเป็นพี่บ้าง
เออ เออ เออเล่นเป็นพี่ชายมุกในเรื่องอะไรนะหอนี้ชะนีแจม
เออชาเนช
หอนี้ชะนีแจม
หลังจากนั้นที่มีแบบบทบาทเยอะๆอีกทีก็คือโซตัสกับคันกู
เออแต่โซตัสเนี่ยดังมาก
แล้วก็มีแบบรับเชิญไปเรื่อยๆจนมาเจอนางฟ้าคาบาเร่นี่แหละที่รู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่าง ต้องบอกก่อนว่ามันคืออานิสงส์จากพี่โอที่แบบจี้แล้วทีเนี้ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมว่านักแสดงทุกคนต้องเป็น
เออ
พี่ว่านักแสดงทุกคนต้องเป็นคื
มุกอ่ะมันมุกก็มี
อช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าเราแสดงอย่างเงี้ยมันโอเคแล้วฉันเล่นอย่างเงี้ยฉันได้ฉันรอด
เหมือนเป็น safe zone ของการแสดงที่แบบว่าเวลาเราไปไหนอ่ะมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ
อ่าใช่ใช่
มันจะกลายเป็นเหมือนเราเป็น robot อ่ะเราจะมีเซตเดิมๆที่เราจะเล่นเป็นประจำใช่ป่ะ
ใช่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 แ
ทีนี้พี่ก็เลยแบบได้เปลี่ยนบทบาทในเรื่องนี้
ล้วโดนพี่โอมาพี่โอก็จะบอกว่าถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ย
อืม
มึงก็จะเล่นได้แค่นี้เว้ยถ้ามึงเล่นแบบ safe zone อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถามว่ามึงเล่นได้มันก็เล่นได้
เออ
แต่มันจะ
มันจะไม่เปลี่ยนไง
ไม่เปลี่ยนอ่ะมันก็จะจำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่ว้าวในการแสดงอะถ้าคุณอยากทำงานด้านนี้ไปยาวๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรับให้ได้ทุกบทบาทแล้วก็ทำให้มันตอบโจทย์ทุกบทบาท
เออ ใช่ อืม อืม
เออพอหลังจากนั้น
อืมเพราะฉะนั้น
พอมาตามมามาม่าโกโก้ปุ๊บ
อืม
พ่วงกับพี่โจแล้วแต่อีกเรื่องก็บอกว่าถ้ามึงเล่นได้
อืม
คนดูจะรักมึง
อืมแต่ว่าตัวละครเนี้ยทุกคนรักจริง
เออ ตลกอ่ะ
มันน่ารักมาก
ใช่ใช่ก็
เออตัวละครที่น่ารักแบบว่าแบบพี่กายที่แบบตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวละครเนี้ยคือแบบดูน่ารักแบบ
ใช่
ตัวเล็กตัวเล็กอ่ะเออ
มันก็จะมีมุมบางมุมที่แบบแฟนคลับก็จะบอกว่า
ยิ้มไปที่
นี่มันไม่ใช่ยุทธนี่มันคือพี่กาย
กายใช่เพราะว่ามันทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่กายเพราะว่าพี่กายก็มีความตัวเล็กๆของพี่กายอยู่แบบน่ารักน่ารักเขา
ก็คนมันไม่อยากแก่ครับ
เออ
ทุกคนพี่น้องครับไม่อยากแก่ครับ
<laughs> อ่ะไหนๆก็พาพี่กายมาร้านกาแฟแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะมุกจะให้พี่กายได้โชว์ฝีมือหน่อยหรือว่าจะโชว์อายก็ได้
ไอ้ พี่ว่าเอาอะต้องรู้ก่อนว่าทำอะไร
<laughs> ให้เป็น drip เล็กๆน้อยๆ
ดิฟได้
ก็คือหมายถึงว่าขับรถแล้วก็ชึบ
ปาดเข้าร้านปาดโอ้โหสนุก
<laughs> คนละ drip
คนละดิฟ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เขาจะทำอีกเมนูหนึ่งมาที่แบบว่าให้เรา
อืม
แบบทึ่งอ่ะโอเคโอเคเราไปดูตรงนู้นเลยดีกว่าไป
ไปลุกไปได้เลย
ได้ไป
อ่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่พูนแล้วนะคะเจ้าของร้านพูนี่พูนี่เออ
เออสวัสดีครับ
ชื่อบริษัทคุณนนท์เอาคุณ
คุณนี่คุณนั่นคุณโน่น
พูนี่พูนั่นพู
เฮีย
คุณโน่นคุณนี่คุณนั่นเฮ้
โน่น เอ้ย
อ๋อ
คุณนี่คุณนั่นคุณโน่นครับ
อันนี้ให้ทำอะไรได้บ้าง
โทนี่เป็น
อันนี้คือ
เนี่ย
Babyccino เป็น
เบบี้ชิโน่ค่ะ
อืม
เมนูนมของ baby ของเด็กที่
ครับอ่
อ
นู่น
า
๋อ
เวลาเด็กไปร้านกาแฟเขาก็อยากกินคาปูชิโน่เหมือนคุณพ่อ
อ่
อ๋อ
ว่าบาบาชิโน่บาบาชิโน่พูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้ไง
า
อ่
อ่าบาบา
เออ
า
ชิโน่
ก็เลยเป็น Babyccino ก็คือเป็นแบบฟองนมสำหรับเด็ก แล้วก็
โอ้ย
เฉยๆครับผม
ฟองนมปั้นเป็นหมีเป็นหมูเป็นหมา
จริงเห
อ่
เป็นแมว
รอทำยังไงทำ
า
มาเดี๋ยวจะลองทำให้ดู
หน่อยสิ โอเคค่ะ เออเดี๋ยวมือสั่นมือสั่น
เฮ้ย ไหวไหมนะพี่ไหวไหวไหมนะ
<laughs>
อ่ะเราก็จะได้แล้ว
มันต้องมองจากทางนี้ทางนี้
นี่ให้ดูคร่าวๆใช่หรืออยากเขียนไหม
นี่เอ้ยแล้วก็เขียนหน้าเอา
ไม่ครับเอา
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวไม่สวย
พี่ทำให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวมันดูไม่ได้เดี๋ยวมัน
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะเราก็จะมีซอสช็อกโกแลต
ไม่น่ากิน
อ่
ค่ะ
เหนียวๆนี่
า
เออ
แล้วก็แตะแตะ
วาดเอา
วาดเอา
น่ารักจังเลย
อุ้ย
อันนี้ต้องฝึกนานไหมหรือว่า
นานเพราะว่าฝึกนานนี่คือฝึกการตีนม
อืม ไม่ใช่คนละตี ตีได้ไหมเนี่ย เออ
เขียนชื่อว่ามุกอย่างเดียว
โอเค
MOOK
นี่ครับ
เหมือนง่าย
ลองดู
ง่ายจริงๆมันไม่ยาก
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมุกอุ้ยมา
เอ๊ะ อะน่ารักจังเลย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 เดี๋ยวฉันทำน่ารักมาก
เปียะ
เสร็จแล้วน่ารักไหมพี่กาย
เย้ น่ารักค่ะ
น่ารักมากเลยนะพี่กายอยากกินใช่ไหม
ใช่ ไม่เธอค่ะ
ให้มุกกินเหรอ
ใช่มุกกิน อันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟนี้ ลงไปในที่ตวง
อ่า
เต็มแล้วก็ลงไปอันใหญ่นะอันใหญ่
แต่ อันใหญ่อันใหญ่
แล้วก็อันนี้คารัว เหมือนกัน
อ่า
จะเทเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ความอยาก
ได้ แล้วแต่ความอยาก
<laughs> แล้วก็วอดก้า
อ่า
เออ
หนึ่งช็อตเข้าไปโป้งใส่น้ำแข็ง
สามแข็งอ่ะ
ปิดฝาเขย่า
ปั๊บ ปั๊บตบ
เดี๋ยวจะชิลแก้วไว้ให้
โอเคได้โอเคพี่ชิวแก้วไว้เลย
ครับผม
ถ้าแปลก
โอ้ โอ้
ๆมันพี่ไม่เคยเห็นแบบ ไอ้ชอบชอบชอบอย่างเงี้ยวะ
มึงส่งให้น้องทำดิ
อ่ะอ่ะ
ทำไงวะ
ต้องจับหัวเขาจับหัว
อ๋อ
ได้แล้ว
เออ
ให้พรคือเพื่อนครอบครัว
ครอบครัว
อ๋อ
ความรัก เป็นดอกไม้มอบให้คุณ
เออ
มี story และนี่นะครับคือเอสเปรสโซ่มาร์ตินี่นะครับซึ่งแก้วนี้ผมจะมอบให้น้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพูดถึงเรื่องพรแบบให้พรปุ๊บแล้วจะเป็นจริง
อืม เออก็คือ
แก้วนี้
ให้มุกเหรอ
ขอมอบให้น้องมุกขอให้เจอความรักดีๆเจอไตรมาสนี้แล้วขอไม่มีไตรมาสต่อไปแล้ว
เคย เฮ้
เอ้ยอ่ะ
ยชิมนะชิมนะ
ลองกินดู เออ
อืมอร่อยเฮ้ย
เป็นยังไง บอมลองบอมลอง
ลองสิคะ
บอมลองอยากลอง
อร่อยปะ เป็นไงเป็นไง
อุ้ยด้วย แม้ถ้ากินหมดเนี้ย
รสชาติเป็นยังไงคะ
กินหมดเนี้ยกลัวว่าจะอยู่นี่ยาว
มันไม่ใช่ว่ามันมาจางๆนะนี่ว่าเข้มอยู่นะถ้าแก้วนี้ก็คือเมาเหมือนกัน แก้วเดียวเมารู้เรื่องเลยนะ
ก็สุดอยู่
เว้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ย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 
อืม
ร้านนี้เจ๋งมากนะครับแต่ถ้าจะมาที่ไหนครับพี่
สุทธิสารรัชดาครับ
ซอย
สบายใจแยก4
แยก4
ครับที่จอดรถหน้าร้านเต็มสามารถจอดที่คอนโดเลยซอยสบายใจแยก4ไปได้นิดนึง
โอเคค่ะแล้วใครที่อยากมานะคะก็ติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวจะเขียนเพจให้ตึ้ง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 มาที่ร้านนี้กันได้นะ
ครับ ใช่
ได้ครับ
คะเจ้าของร้านมาตลกมาก
ใช่
ใช่ฮะ
หล่อตลก
ฮา
และกาแฟอาหารอร่อยมากด้วย
เงอ
ใช่โอเคฝากไปด้วยนะคะ
เออ ครับ
เบื่อพี่กายมากเลยอ่ะมาเปลี่ยนแขกรับเชิญได้ไหม
ทำไมอ่ะ เลิกพูดไปปิดเจอกันครับเจอกันเทปหน้าครับ
<laughs> โอเคเทปหน้านะคะไว้เจอกันอีกนะคะกับพี่กายอีกแล้วนะคะจะไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับผม เจอกันครับมุก
มุกวันละนิด